และสำหรับผู้พูดคนต่อไปนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้พูดมากความสามารถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของปริญญาตรี2ฉบับ ปริญญาโทอีก2ฉบับนะคะ
และที่สำคัญนะครับ ปัจจุบันก็ยังศึกษาเฉพาะทางต่ออยู่อีกด้วยครับ
แล้วนอกจากนี้ยังมีผลงานละครมีผลงานเพลงนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นทางนักเรียนดีเด่น แล้วก็เป็นทางนักกิจกรรมตัวยงเลยก็ว่าได้ค่ะ
เขาเป็นนักร้องนะครับจากเวทีการประกวดชื่อดัง เป็นนักแสดงนักกฎหมายที่สำคัญเขายังเป็นคุณหมออีกด้วยครับ
ขอเชิญทุกท่านพบกับผู้พูดคนถัดไป พี่หมอเก่งนายแพทย์วาโยอัศวรุ่งเรือง นักเรียนเตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ 66 ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้ตื่นเต้นมาก สวัสดี ผมพูดดังนิดนึงนะครับ ข้างบนอาจจะปรับเกณฑ์ลงได้นิดนึงนะครับ สวัสดีอาจารย์นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ แล้วส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นน้องๆนะครับ ก็ผมเป็นเตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ 66 นะครับ เป็นวิทย์บอรุ่นที่ 2 นะครับ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันยังมีแยกสายวิทย์ยิบย่อยกันอยู่ไหมครับ ยังมีเนาะ ผมเป็นวิทย์บอรุ่น 2 นะครับ ตอนเข้ามาม.4 ก็ไม่มีพี่ม.6 นะครับว่ายุคนั้น คนที่เป็นรุ่น 1 ก็อยู่ม.5 นะครับ ขยับได้ใช่ไหมฮะ คือเมื่อกี้จากที่ ท่านพิธีกรได้แนะนำตัวผมมานะครับ หลายท่านก็อาจจะมองว่า เฮ้ย ไอคนนี้เนี่ยเป็นเด็กเนิร์ดแน่เลยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า จริงๆ ความจริงเนี่ยเป็นไปในทางที่ค่อนข้างจะตรงกันข้ามซะด้วยซ้ำนะครับ จริงๆผม อย่างที่บอกว่าอยู่วิทย์บอคือเป็นเด็กสายวิทย์นะครับ เด็กสายวิทย์เนี่ยก็จะสอบเข้ากันปัจจุบันก็ยัง 700 คนอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ผมไม่ใช่หนึ่งใน 700 คนนั้นนะครับ ผมไม่ได้เป็นเด็กที่สอบเข้ามาด้วยวิธีการปกตินะครับ ผมเป็นเด็กโควต้านะครับ ก็เป็นโควต้าความสามารถพิเศษทางด้านดนตรี นี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะเนี่ยนะครับ ผมเป่าแซกโซโฟนเข้ามาครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีภาระผูกพันว่าจะต้องอยู่ในชมรมดุริยางค์ก็ ตอนนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ความสามารถที่เราใช้เข้ามาเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนใช่ไหมครับ ทางโรงเรียนเนี่ยก็มีแผนการที่จะให้พวกเรานะครับ ชาวชมรมดุริยางค์เนี่ยไปแข่งขันในระดับอาเซียน ก็ จะต้องอ่านหนังสือ ไม่ใช่อ่านหนังสือ เราก็จะต้องซ้อมดนตรีนะครับ ทุกเย็น ตั้งแต่เลิกเรียนประมาณสัก 4-5 โมงเย็นเนี่ยก็ต้องเข้าห้องซ้อมแล้วอยู่ตรงที่สมัยก่อนนี่อยู่ที่ตึก 55 ปี ชั้นบนสุดยังมีอยู่ไหมครับ <laughs> ก็ซ้อมนะครับจนถึงดึกดื่น 4-5 ทุ่มนี่คือปกติ บางทีต้องถึงเที่ยงคืน ในบางเวลาที่เพื่อนๆเขาไป เรียนพิเศษกันตอนเย็นเปิดเทอมผมก็ไม่ได้เรียนแน่นอนนะครับ แล้วก็ตอนปิดเทอม ก็ยังต้องมาเข้าค่ายที่โรงเรียนเพื่อซ้อมดนตรีอีก แล้วก็ยังมีหลาย ๆ ท่านนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ที่โรงเรียน Triam เนี่ย3 ปีก็จะชอบมีคนพูดว่า ชอบพูดเตือนสติเราว่า เนี่ยนายอ่ะไม่ได้สอบเข้ามานะ นายเนี่ยเป็นเด็กแบบเด็กโควต้าเข้ามานะ ซึ่งตอนนั้นผมรู้สึกว่า ผมกดดันนะ ผมรู้สึกว่าเอ้ย ทำไมต้องมาแบ่งแยกเลือดสีอะไรกันอย่างนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเครียดมาก แต่พอมองย้อนกลับไปเนี่ยหลาย ๆ คนนะครับ อย่างมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับคืออาจารย์เปรมจิตนะครับ อาจารย์เปรมจิตเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำของเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของวงดุริยางค์นะครับ เตือนผมตลอดเลยนี่ตั้งใจเรียนนะนายต้องตั้งใจเรียนนะนายไม่ได้สอบเข้ามานะตั้งใจเรียนนะครับ ซึ่งโอเคครับผมก็เข้าใจได้นะผลมันก็ประจักษ์ชัดครับ ตอนที่ผลการสอบ midterm ครั้งแรกนะครับ ก็คือม.4 เทอม1ออกมานะครับ ดั้งเดิมเนี่ยเคยเป็นคนที่เชื่อว่าตัวเองเก่งภาษาอังกฤษมาตลอดเลยนะฮะ ปรากฏว่าออกมาคะแนนได้ 16 เต็ม 30 ครับ ตัวเลขยังจำได้อยู่นะฮะฟิสิกส์เคมีชีวะก็ ย่ำแย่ไม่แตกต่างกันนะครับ เลขยากนี่ตัวดีเลยนะฮะตอนม.5 นี่ สอบตกครั้งแรกในชีวิตนะครับ สอบตกเคมีครับได้ 9 เต็ม 20 ก็ได้ไปมีประสบการณ์ที่ โรงอาหารตึกใหญ่นะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็น่าจะมีประสบการณ์นี้ ถ้าไม่ตกเคมีก็ไปตกเลขยาก เลขยากผมเคยได้ 1.5 มาก่อนได้ 59 คะแนนเสียใจมากนะครับ ถ้าไม่ตกเลขยากก็ไปตกม.6 วิดพื้นครับผม วิดพื้นนี่เรียกได้ว่าผูกขาดดีกว่า ผูกขาดนะฮะยังไงทุกคนต้องเคยแหละนะครับ มา โรงอาหารผมเนี่ยเป็นเด็กท้ายโรงเรียนอยู่ตึก 55 ปี แล้วก็ตึกคุณหญิงหลัง เวลาจะมาจีบตึกศิลป์อยู่หน้าโรงเรียนเขาเป็นพวกเด็กหน้าโรงเรียนพวกแบบ พวกหลังโรงเรียนไงเวลาเรามาทีเนี่ยพักเที่ยงตอนนั้น 50 นาทีนะเดินมาหน้าโรงเรียนก็ 5 นาทีแล้วเดินกลับไปอีก 5 นาทีรวมเวลาจีบกันเสร็จไม่ได้กินข้าวเที่ยงครับผมนะฮะก็มาจีบกันแถวๆเนี่ยฮะตึกโรงอาหาร เพราะฉะนั้นโรงอาหารก็จะมาทำอยู่ 2 อย่าง มาจีบสาวกับมาซ่อมครับผมนะฮะ กลับมาที่เรื่องเรียนนะครับ ก็เราก็ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วต้นทุนของเราเนี่ยมัน ไม่ได้เท่าคนอื่นนะครับ ผม รู้ตัวเสมอนะครับว่า เราไม่ใช่คนที่เรียนเก่ง เรามีความสามารถเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่ว่าเราได้เข้ามาอยู่เราโชคดีที่เราได้เข้ามาอยู่ในสถานที่ที่คือโรงเรียน Triam ของเราเนี่ยฮะที่ได้ ทำให้เตือนสติเราเพิ่มพูนศักยภาพเราแล้วก็ดึงความสามารถของเราได้อย่างเต็มที่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมก็เครียดว่าเฮ้ย ผมจะเอาเวลาที่ไหนไปอ่านหนังสือ เรียนพิเศษก็ไม่ได้เรียน ปิดเทอมอยากเรียนก็ไปเรียนไม่ได้ ก็ต้องหาเวลาอ่านหนังสือถ้างั้นอ่านตอนเย็นแล้วกันอ่านไม่ได้อีกครับผมเพราะว่าต้องซ้อมดนตรี ก็เลยเกิด skill หนึ่งขึ้นมาครับที่ผมรู้สึกว่าผมได้รับการพอกพูนมาจากโรงเรียน Triam ก็คือการทำ multitasking ครับ multitasking เนี่ยก็คือการที่เราทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ไปในระยะเวลาเดียวกันนะครับ เช่น แชทไลน์ไปด้วย ขับรถไปด้วย ทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าจริงๆมันไม่มีใครหรอกครับบนโลกใบนี้ที่สามารถทำ multitasking ได้จริงๆแต่มันเป็นการเบียดบังเอาเวลาของกิจกรรมหลักเนี่ยมาให้กับกิจกรรมที่เราเสริมเข้าไปที่เราต้องการจะทำเพราะฉะนั้นน่ะเราขับรถเป็นกิจกรรมหลักพอเรามาใช้เล่นไลน์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมก็ยังมองว่า multitasking เนี่ยมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะครับ multitasking แรกครับที่ผมทำก็คือ stand วางโน้ตครับเวลาซ้อมดนตรีมันจะมี stand วางโน้ตใช่ไหมครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น stand วางโน้ตแต่ว่านอกจากวางโน้ตเนี่ยผมก็ เอาหนังสือมาวาง ซ้อนไปด้วยนะครับในระหว่างที่การซ้อมดนตรีเนี่ยมันก็จะมีการซ้อมแยก part ใช่ไหมตอนนั้นเป็นอาจารย์เอกนะเป็นอาจารย์จากภายนอกมาสอนสมมุติเป่าเสร็จปุ๊บ บอกไหนตรงนั้นทำเป็ดลองมาเป่าบาร์ที่75สิเนี่ย beat ที่3เนี่ยตรงนี้มันไม่ค่อยดีนะ ในจังหวะนั้นที่เขาสอน part อื่นอยู่ใช่ไหมครับผมเป่าแซกโซโฟนผมก็นั่งอ่านหนังสือไป ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกแยกอะไรนะครับแต่หลังๆเนี่ยพอมาเล่าเรื่องพวกนี้ให้คนคนอื่นฟังที่เป็นบุคคลภายนอกนะครับเขาจะบอกว่า เนี่ยนายประหลาดพวกเด็กเนิร์ดชัดๆเลยนะฮะแต่ว่าตอนที่เราอยู่โรงเรียน Triam อ่ะเราไม่รู้สึกแบบนั้นเลยเพราะทุกคนก็คงประหลาดเหมือนเราหมดนะฮะเราเล่นไม่ใช่นะ <laughs> แต่ว่า สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยมันเกื้อหนุนให้เราได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมานะครับตอนนั้นเนี่ยผมก็ที่ไม่รู้สึกประหลาดเพราะว่ามีเพื่อนร่วมขบวนการอยู่ด้วยนะครับก็มีหลายคนที่เอา stand วางโน้ตมาวางหนังสือแล้วก็อ่านไปด้วยนะครับเพราะว่าเด็กเราขยันนะครับก็มีท่านหนึ่งก็ยังรู้จักกันจนบัดนี้นะครับก็ตอนนี้เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูไปชื่อคุณหมอปัดนะครับตอนนี้ก็ได้ดีไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือผมมองว่าการที่เราอยู่ในโรงเรียน Triam เนี่ยมัน เป็นสังคมที่ ดึงศักยภาพของเราออกมาได้ค่อนข้างมากแล้วก็ แต่ว่ากระนั้นเองก็มีกิจกรรมที่มาทำให้เราแบบเหมือนจะ distract ไปค่อนข้างมากหลายคนก็ชอบบอกว่าเอ๊ะ เนี่ยเราจะต้อง sacrifice การเรียนเพื่อไปทำกิจกรรมหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยเป็นคนประเภทแบบ โลภมากอ่ะ ผมชอบทำกิจกรรมด้วยเพราะนั้นผมก็จะทำกิจกรรมเยอะในงานกีฬาสีตั้งวงดนตรีกับเพื่อนๆเดินงานถือป้ายวันสืบสานอะไรพวกนี้นะฮะ แล้ววงดนตรีเนี่ยที่ผมตั้งกับเพื่อนตอนที่อยู่ม.4 เนี่ยครับเพื่อเล่นในงานกีฬาสีเงี้ยนะครับที่ตึกต่างๆเนี่ยจนบัดนี้เนี่ยเพื่อนกลุ่มนั้นเนี่ยครับเพื่อนคนนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นเพื่อนผมจนบัดนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ยังตั้งวงดนตรีเพื่อเล่นกันที่ศิริราชอยู่เลยนะครับตอนนี้ท่านก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านออร์โธปิดิกส์ไปแล้วนะครับชื่อคุณหมอโม่งนะครับคนนี้เคยจีบสาวตึกศิลป์คนเดียวกันด้วยนะครับ แต่ตอนนี้คุณหมอโม่งเป็นคุณพ่อคนไปแล้วนะครับก็ นอกจากกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆที่ทำให้ เราเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาเป็น บุคลากรที่ สำคัญนะครับของชาติบ้านเมืองทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองนะครับ แล้วเนี่ยคุณครูเนี่ยก็ยังมีส่วนที่สำคัญที่ทำให้เรา อยู่รอดพ้นไปได้ <laughs> ด้วยความหนักหน่วงของกิจกรรมและการเรียนต่างๆนะครับจะมีอาจารย์สองท่านที่ผมไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยนะครับคืออาจารย์วรลักษณ์นะครับเป็นอาจารย์ประจำของวิชาสุขศึกษานะครับถือว่าเป็นผู้เบิกเนตรทางวิชาการให้กับผมเลยก็ได้ก็ว่าได้นะอาจารย์ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาผมนะไม่ได้เป็นอาจารย์ประจำชั้นผมแต่ว่าเป็นห้องข้างๆแล้วผมโดดเรียนไปอยู่ห้องข้างพอดีคือเพื่อนเยอะก็เลยไปนั่งปึ้งอาจารย์เนี่ยได้เป็นที่ปรึกษาของห้องคิงคอมปีที่แล้วแล้วก็เอานักเรียนตัวท็อปมา2คนชื่อพี่เบนซ์กับพี่ท็อปก็จบแพทย์จุฬาแล้วก็วิศวะจุฬานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอผมฟังเสร็จผมก็ได้รู้ว่าเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเรานี่มันช่างต่ำต้อยจริงๆเลยมันมีคนที่เขาแบบ เก่งอะเก่งจริงเรารู้สึกว่าโหคนที่มันเก่งเก่งได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับพอเสร็จปุ๊บผมก็เลยเดินออกไป หาเขาที่หน้าห้อง หาพี่ทั้งสองคนบอกว่าพี่ครับ ผมขอปวารณาตัวเป็นศิษย์พี่ได้ไหมครับ ผมก็ได้เข้าสู่ลัทธิเจไดของพี่เข้าไปนะฮะแล้วก็เขาก็ช่วยสอนผมนะตอนที่เขาอยู่ม.6 อ่ะเขาก็สอนผมตอนอยู่ม.5 แล้วก็พี่สองคนนั้นก็ช่วยขุนให้ผมสามารถที่เรียนเข้าแพทย์ศิริราชได้สอบทุนกพ.ได้เงี้ยฮะก็ถ้าไม่มีอาจารย์วรลักษณ์ไม่มีพี่เบนซ์ไม่มีพี่ต๊อปแล้วก็ไม่มีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ยผมก็ว่าชีวิตผมก็คงจะเป็นไปอีกแนวทางหนึ่งไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะครับอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ป้อมแห่งห้องพยาบาลนะครับ ไอ้พวกที่หัวเราะหัวเราะเนี่ยแปลว่าเป็นพวกโดดเรียนนะครับ หลังจากเรากินข้าวเสร็จอิ่มๆเราก็ต้องการที่จะเติมพลังกายและพลังใจในตอนช่วงบ่ายนะครับเพราะเราเรียนมาอย่างหนักหน่วงในตอนเช้าแล้วนะครับเราก็จะไปหาอาจารย์ป้อมที่ห้องพยาบาลกันนะครับเพราะว่า แต่ผมไม่ได้ไปโดดเรียนนะฮะผมเข้าไปเพื่อไปศึกษาหาความรู้ทางการแพทย์และการพยาบาลที่ห้องพยาบาลครับผม นะ เพราะว่าอยากเป็นหมอนะครับยังไงก็ขอบคุณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับแล้วก็เชิญผมมาในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ